สวัสดีครับ จะมาทดสอบมารูยาม่าให้ดูตัวนะครับ ตัวนี้เป็นมารูยาม่านะครับ เครื่องยนต์นะเป็นมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิหกแรงนะครับ ขนาดเครื่องหกแรงครับ อ่าเดี๋ยวรีวิวความแรงให้ดูเลยครับ น้ำเป็นคนขับนะครับ นะครับถ้าติดไฟสายน้ำจะน้ำจะเด้งออกนะครับ ชอบตัวนี้ทักมาครับแรงครับมารูยาม่ามันสุดยอดแล้ว นะครับ